ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันก็ยังคงสนทนากับผู้ผลิตไม้ตัดใบในเชิงการค้าที่อุดมการ์เด้นตำบลดอนคลังอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีอยู่นะคะคุณอุดมเองมีวิธี ควบคุมการผลิตหรือว่าดูแลการผลิตไม้ตัดใบของของในแปลงผลิตของเราเนี่ยให้มันถึงคุณภาพอย่างเดิมๆเนี่ยได้ยังไงบ้าง
คือเน้นทำผลผลิตต่อพื้นที่ให้สูงขึ้นให้มากขึ้น การที่เราจะผลิตไม้ตัดใบป้อนสู่ตลาดโลกนะที่ เขามีคำสั่งซื้อมาแต่ละช่วงแต่ละเวลาที่แตกต่างกันไปเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องของ โรงเรือนที่เหมาะสมนะฮะการจัดการที่เหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะที่จะต้องใช้ต่อเนื่องนะฮะมีการจัดการดูแลที่แต่ละช่วงแต่เวลาให้เหมาะสมอย่างเช่นช่วงฤดูร้อนเราก็ใช้ปุ๋ยตัวหนึ่งฤดูฝนเราใช้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งจะใช้
เหมือนเหมือนกันไม่ได้อืม
เหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ฮะต้องเปลี่ยน
ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม
เปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมรวมทั้งอุณหภูมิทั้งแสงหรือแปลงปลูกที่มีวัสดุที่แตกต่างกันออกไป
อืม
ดังนั้นปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นปุ๋ยที่จะต้องกินได้เร็วกินได้ทนกินได้นานแล้วก็มีค่าการความเป็นเกลือค่อนข้างจะต่ำ
อืม
นะฮะโดยเฉพาะ สิ่งที่ ในใน ใบไม้ที่เราทำทำป้อนท้องตลาดเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าใช้ปุ๋ยเนี่ยไม่ถูกนะฮะเป็นมีปุ๋ยคลอไรด์ จะทำให้ใบไม้เนี่ยสีไม่เสมอแล้วก็การกินปุ๋ยเนี่ย ปริมาณเอาไปใช้เนี่ยสู้ปุ๋ยที่มี ค่าความเป็นเกลือค่า อี ซี เนี่ยสูงจะจะไม่ดีนะครับเราก็ต้องใช้ปุ๋ย ให้สอดคล้องกับฤดูกาลใส่ปุ๋ยถ้าไม่ไม่ถูกในช่วงของฤดูกาลนะฮะใบเขาอาจจะยืดยาวหรือบางกรอบนะฮะทำให้ ส่งลูกค้าในต่างประเทศไม่ทนนะเขาต้องการให้อยู่ขั้นต่ำสองสัปดาห์แต่ถ้าปุ๋ยที่เราใช้ไม่เหมาะสมนะครับมันอาจจะอยู่ไม่ถึงสองสัปดาห์ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้แล้วไม่ไม่เกิดความประทับใจก็อาจจะ ย้ายฐานการซื้อไปที่ประเทศอื่นเราก็พยายามทำตอบสนองให้เขาเขาให้ได้ในปัจจุบันนี้
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งหนึ่งและก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของต้นไม้นะคะแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้อยู่ที่ตำบลดอนคลังอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ